สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกันเช่นเคยค่ะ ก็คือจะมาแจ้งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะว่ากิจกรรมงานสำคัญอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลจะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน 63 เป็นต้นมานะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตเช่นเคยนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นภาษากลางก็แล้วกันนะคะ เพื่อความเข้าใจง่ายของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะสำหรับช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีหลายกิจกรรมที่เป็นงานสำคัญเกี่ยวข้องกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล และก็หน่วยงานราชการนะคะ สรุปเรียงตามลำดับเวลานะคะ เพื่อให้เกิดการเตรียมงานและก็วางแผนล่วงหน้าดังต่อไปนี้ค่ะ เดือนกันยายน 63 นะคะ โอนเงินช่วยเหลือ 85 และก็ 92 บาทต่อตัน ให้กับชาวไร่อ้อยที่ขออุทธรณ์และก็ราชการปิดงบประมาณเงินช่วยเหลือปี 62/63 นะคะ ก็คือปิดรอบปีการผลิตน้ำตาลปี พศ 2562/63 และก็คำนวณค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายตามระบบ 70-30 นะคะ เดือนตุลาคม 63 จะมีการประกาศค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปีการผลิต 2562/63 ชาวไร่อ้อยเริ่มเตรียมดินนะคะ แล้วก็ปลูกอ้อยข้ามแล้ง ปีการผลิตถัดไปก็คือ 64/65 นั่นเองค่ะ โรงงานน้ำตาลซ่อมประจำปี และก็ทยอยทดสอบการทำงานของเครื่องจักรนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายน 63 สอนจดทะเบียนชาวไร่อ้อยรายใหม่ค่ะ และก็จ่ายค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายของปีการผลิต 2562/63 นะคะ แล้วก็มีการจัดสัมมนาเตรียมความพร้อมการหีบอ้อย คำนวณราคาอ้อยเบื้องต้นของปี 63/64 โรงงานน้ำตาลประกาศวันเปิดหีบนะคะของปี 63/64 ชาวไร่อ้อยซ่อมรถบรรทุกและก็รับแรงงานตัดอ้อยเข้าพื้นที่ค่ะ และก็เดือนธันวาคม 63 นะคะ จะมีการประกาศราคาอ้อยเบื้องต้น ปีการผลิต 63/64 ค่ะ เพื่อเป็นราคาอ้างอิงในการรับซื้ออ้อย โรงงานน้ำตาลส่งชื่อชาวไร่อ้อยคู่สัญญาทุกรายนะคะ ให้สอนก่อนวันเปิดหีบอ้อย โรงงานน้ำตาลทยอยเปิดหีบอ้อย พศ 2563/64 ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติม และช่วงเวลาอาจจะขยับเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของหน่วยงานราชการนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปกิจกรรมสำคัญของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ